อันนี้ พักเที่ยง พักรับประทานอาหารมื้อเที่ยงกันนะครับ กับข้าวก็พื้นๆนะครับห่อต่างคนต่างห่อมาจากบ้านบางคนก็มี มีกะปิทอดนะครับ มันก็มีปลากระป๋องก็มี มะเขือพวงแตงเปรี้ยวน้ำพริก ปลา บางคนทันสมัยไหนก็อาจจะมีเรื่องของพวกไส้กรอกลูกชิ้น
ปลาส้วม
ปลาส้วม
เอ้ยเดี๋ยวหาเอาไม่ได้ลูกอ่ะ
เอ้ยที่เชื่อแหวกอ่ะให้แทงแทงแทง
เออลูกก็กระตุกโยจ่อแต่พยาดิ
แทง แทงแบนลูกไอ้หมดนี่แทงเส้นเนาะลองไปหมอเนาะไอ้โอ้ตู้ลูกโป่งอ่ะอ๋อเยอะเยอะไปได้
ဘော ကနေဒီ မဲတဲ့အောင်ကြီးတဲ့အောင်လကြီးအနော်ကွာဝဲနာ
ป้าเว้ย พี่ชายนะกะลูกกล้วยได้ดิ
จะလဲလပါမပူတာပူတဲ့ပါပဲလောအတဲ့ ဘာမဲပါနော်နော်ယူရနော် ဘောနော်လောဝ။